สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับช่องเกียร์บอลเต็งนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลเด็ดสามคู่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลีกเล็กลีกใหญ่หรือว่าเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับแต่ค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับบอลเริ่มกลับมาเตะกันเยอะแล้วน่าสนใจเหลือเกินนะครับค่ำคืนนี้จะคัดมาด้วยค่าสถิติค่า เอ็กซ์ จี แล้วก็แนวโน้มตลาดนะครับผมจัดมาให้เหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังจะกดบินนะครับคืนนี้หรือว่ากำลังจะจิ้มบอลอยู่เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งรีบแล้วกันนะครับฟังคลิปนี้กันให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมจะเจาะลึกไปที่คู่แรกเนี่ยนะครับก็คือคู่ของ พี เอส วี Eindhoven นะครับที่วันนี้จะเตะฮอลแลนด์ซูเปอร์คัพกับ Go Ahead Eagles นะครับโดยที่คู่นี้ถือว่าเป็นทีมฟอร์มแรงเลยนะสำหรับ Go Ahead Eagles เมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับคว้าแชมป์ดัตช์คัพได้นะก็มาเจอกับทีมแชมป์ของลีกนะครับก็มีเรื่องให้คุยกันเยอะเหมือนกันครับคู่นี้เพราะว่า พี เอส วี วันนี้มาแรงพอสมควรนะครับไปต่อกันที่คู่ถัดไปเนี่ยนะครับผมจะไปกันที่บอลเร็วกันบ้างนะครับเป็นบอลยูเครนนะครับ ทางด้านของน้องใหม่นะครับอย่าง Epicenter นะครับจะเปิดบ้านพบกับชัคตาโดเน็กทีมที่เป็นระดับหัวแถวของยูเครนเลยนะครับก็คู่นี้ผมว่าจริงๆถ้าไม่ดูไม่ดูอะไรเยอะนะครับก็ชัคตาโดเน็กเหนือกว่านะครับแต่ว่ามีเรื่องให้ต้องคุยกันอยู่เหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับผมจะไปกันที่บอลโปแลนด์นะครับก็จะเป็นทางด้านของ ลีเกียวอร์ซอนะฮะจะเปิดบ้านพบกับอากากาดิเนียนะครับโดยที่คู่นี้นะครับลีเกียวอร์ซอเองก็เหนือกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะว่ามันมีรายละเอียดลึกๆหลายอย่างครับรวมไปถึงแนวโน้มตลาดด้วยนะครับที่ค่อนข้างจะมีอะไรให้เราต้องคุยกันอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดไปพร้อมกันแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปดูรายละเอียดกันเนี่ยผมฝากทุกคนหน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งนะครับก็รบกวนกดกันด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดกับแนวทางทุกวันที่ผมวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับเป็นแนวทางที่วิเคราะห์อาจจะไม่ค่อยเหมือนใครนะฮะจะมองจากแนวโน้มตลาดแล้วก็ในเรื่องของค่า เอ็กซ์ จี นะครับรวมไปถึงสถิตินะครับก็ใครที่อยากได้แบบครบๆแบบนี้นะครับก็เข้าไปได้นะครับที่ตรง หน้ารูปนี้เลยนะครับผมจะทิ้งแอดไว้ให้อยู่แล้วนะครับก็ แอท เอฟ เอ็น จี ห้าสิบหก นะครับก็ให้ท่านเนี่ยนะครับเอาไปเพิ่มเพื่อนที่บ้านสีเขียวย้ำนะครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดตามเข้ามาได้เลยนะครับเข้ากลุ่มมารับรองความฟินแน่นอนนะครับ โอเคครับ ไม่รอช้าแล้วกันนะครับ เราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกครับวันนี้ไปกันที่ พี เอส วี Eindhoven นะครับ วันนี้จะเปิดบ้านพบกับ Go Ahead Eagle นะครับ โดยที่คู่นี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยผลงานของ พี เอส วี Eindhoven ก็ถือว่ายังโดดเด่นตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะนะครับ ห้าเกมหลังสุดเนี่ย พี เอส วี Eindhoven ถือว่าชนะได้หมดเลยนะครับ อันนี้ถ้านับแค่ ห้า นัดนะ แต่ถ้านับไปถึง สิบ นัดเนี่ยก็ชนะหมดเหมือนกันนะครับ คือผลงานเนี่ยโหดมาก โดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยดุดันมากๆ เกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งอุ่นเครื่องกับ เอฟ ซี Eindhoven นะครับ ทีมลูกของตัวเองไปชนะ สามสอง นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ Go Ahead Eagle เนี่ยนะครับ แชมป์ดัตช์คัพเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ห้านัดหลังสุดครับ พวกเขาชนะได้ สอง แล้วก็แพ้ในเกมล่าสุดที่อุ่นเครื่องกับอปอลลอน ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ สำหรับสถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับ ก็เจอกันบ่อยนะครับ ถ้าเอาใน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Go Ahead Eagle ที่ชนะได้ในครั้งล่าสุด สอง ครั้งเลยนะครับ ส่วนถ้าย้อนหลังกลับไปปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม ก็แน่นอนอยู่แล้วเป็น พี เอส วี Eindhoven ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ สำหรับสถิติของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับ เรามาดูสถิติส่วนตัวกันหน่อยนะครับ พี เอส วี Eindhoven ครับ win rate อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเกมในบ้านตัวเองนะครับ ในขณะที่ Go Ahead Eagle นั้นมีสถิติ win rate เกมเยือนอยู่แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Average Goal ครับ พี เอส วี Eindhoven เป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะอยู่แล้ว ประตูรวมเลยค่อนข้างสูงนะครับ สี่จุดศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ Go Ahead Eagle นั้นมีประตูรวมในเกมเยือนเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทางด้านของค่า เอ็กซ์ จี กันบ้างครับ ค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย พี เอส วี Eindhoven สร้างสรรค์โอกาสได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย สองจุดเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ Go Ahead Eagle นั้นมีสถิติค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเกมเยือนนะครับ คู่นี้ครับสถิติการทำเข้ากรอบเนี่ยนะครับ หรือว่ายิงตรงกรอบเนี่ยนะครับ ก็ส่วนมากแล้ว พี เอส วี นั้นจะดีกว่าครับ อยู่ที่ เก้าจุดแปดเก้า เลยทีเดียว เกือบ สิบ นะฮะ ถือว่าโห เยอะมากๆนะครับ ในขณะที่ Go Ahead Eagle เนี่ยอยู่มา สี่จุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ Average อยู่รวมๆ เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ ก็ถือว่าเอ่อเป็นคู่หนึ่งครับ ที่ถ้าดูจากสถิติเนี่ยถือว่ามีโอกาสมีประตูเยอะนะครับ แต่ว่า Go Ahead Eagle เองเนี่ยส่วนมากในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พวกเขาเน้นเกมรับพอสมควรแล้วก็รอโต้กลับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ Go Ahead Eagle เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการทำประตูแล้วก็ค่า เอ็กซ์ จี ที่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็มักจะทำประตูได้เยอะนะครับ ดูจาก Average Goal นะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของเอ่อแนวโน้มตลาดกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องผู้เล่นกันนะครับ สำหรับแนวโน้มตลาดวันนี้ครับของ พี เอส วี Eindhoven นะครับ วันนี้เปิดมาอยู่ที่ประมาณ สอง ลูกนะครับ โดยที่วันนี้ต้องชนะให้ได้อย่างน้อย สอง ประตูขึ้นไปนะครับ พี เอส วี Eindhoven ถึงจะเฮกันนะฮะ ก็ วันนี้ครับกระแสหรือว่าแนวโน้มตลาดเนี่ยมีการขยับลงมานิดนึงนะครับจาก สอง ลงมาจนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนราคาพูเนี่ยนะครับก็จ่าย พี เอส วี Eindhoven อยู่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกัน หกจุดหกศูนย์ เลยนะครับส่วนถ้าเกิด Go Ahead Eagles ชนะเนี่ยจ่ายอยู่ เก้าจุดห้า นะครับก็แสดงให้เห็นว่าโอกาสของ พี เอส วี นั้นมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้เป็นเกมนัดเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันสรุปกันในตอนท้ายนะครับคราวนี้สูงต่ำครับคู่นี้เปิดมา สามจุดเจ็ดห้า นะครับเนี่ย เก้าจุดหกศูนย์ กับ เก้า กับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะฮะคือถ้ามาเป็นกระแสแบบเก้าทั้งสองฝั่งแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะมีประตูทั้งสองฝั่งก็มีค่อนข้างสูงนะครับและคู่นี้ครับถ้าเราดูจากค่า เอ็กซ์ จี มาบวกกับสูงต่ำเนี่ยผมว่าสูงต่ำวันนี้ยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเปิดมาค่อนข้างแบ่งรับแบ่งสู้มากๆนะครับคราวนี้เนี่ยทุกท่านครับผมอยากจะพาทุกคนไปดู ในเรื่องของ แฮนดิแคปก่อนแล้วกันนะครับถ้าแฮนดิแคปแบบนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะเป็นการขยับหลอกเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับถ้าทรงนี้นะครับเพราะว่าเปิดมาเนี่ยผมว่าเป็นการเปิดที่สมเหตุสมผลนะครับมันก็ไม่ได้แบบสมเหตุสมผลมากนะจริงๆแล้ว พี เอส วี Eindhoven เนี่ยควรจะเปิดได้เบากว่านี้หน่อยถ้าถ้าสำหรับผมนะถ้าเอาเข้าสูตรเลยเนี่ยผมว่า พี เอส วี น่าจะเบากว่านี้นิดนึงถ้าเปิดสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วมีการปรับลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะฮะแต่ประมาณนี้ก็ถือว่าดูพอใช้ได้แล้วนะครับถ้าเรามอง พี เอส วี Eindhoven นะครับคู่นี้เนี่ยผมมองว่า พี เอส วี Eindhoven เนี่ยน่าจะมานะครับถ้าถ้าดูตามในเรื่องของแนวโน้มตลาดแบบนี้นะครับมีการปรับขยับหลอกแน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างดีกว่านะครับตัวผู้เล่นวันนี้ครับสำหรับ พี เอส วี Eindhoven นะครับก็ถือว่ามาค่อนข้างครบนะครับลูกทีม Peter Bosz วันนี้มาครบเลยนะครับดูจาก line up ที่ผมโชว์ตรงหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเปปปี้นะครับเปเรซิตนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของทิวเชลเทนนะครับกองหลังอย่างโอบิสโปนะครับฟลาเมงโกนะครับก็ถือว่าครบนะวันนี้สำหรับทางด้านของ พี เอส วี Eindhoven นะระบบ สี่ สาม สาม นะครับในขณะที่ทางฝั่งของ Go Ahead Eagles เองวันนี้ก็ไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็ตัวหลักๆก็ลงกันครบครันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคู่นี้ครับพอดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะครับแล้วก็ดูจากแนวต้านหรือว่าในเรื่องของ ภาพรวมของแนวโน้มตลาดแล้วเนี่ยผมก็ฟันธงนะครับว่า พี เอส วี Eindhoven วันนี้น่าสนใจกว่าและน่าจะปลดล็อกนะครับหลังจากที่สองนัดล่าสุดเนี่ยไม่ชนะแต่นัดนี้ผมว่า พี เอส วี หมายมั่นปั้นมือมากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะชนะได้อย่างน้อยๆสองประตูแน่นอนนะครับ ไปกันต่อที่คู่ถัดไปนะครับคู่ที่สองนะครับวันนี้ขอไปกันที่ยูเครนพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับวันนี้เป็นนัดแรกเลยนะครับ เอพิเซนเตอร์ครับน้องใหม่ในรายการเอ่อในฤดูกาลนี้นะครับจะต้องเปิดบ้านพบกับชัคตาโดเน็กนะครับทีมที่เป็นหัวแถวของยูเครนนะครับ โดยที่คู่นี้ครับเรามาดูสถิติส่วนตัวกันก่อนแล้วกันนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับ เอพิเซนเตอร์เนี่ยอุ่นเครื่องมาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับในห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ให้กับโคลอสในเกมล่าสุดห้าประตูศูนย์แล้วก็ ผลงานเนี่ยมีเสมออยู่สองนัดนะครับในขณะที่ทางฝั่งของชัคตาร์โดเนตเองนะครับไปเล่นบอลยูโรป้ามาแล้วนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าผ่านเบซิตัสได้ง่ายๆเลยนะครับสองนัดเนี่ยชนะทั้งไปทั้งกลับนะนัดแรกเนี่ยชนะไป สี่สอง ในเกมเยือนนัดที่สองก็เปิดบ้านชนะเบซิตัสได้อีก สองศูนย์ นะครับถือว่าผลงานดูดีถ้านับในห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้สามแล้วก็มีแพ้เกมเดียวเท่านั้นเองเป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องสถิติกันหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้ทางด้านของ Epicenter ครับเป็นทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มแรงมากในซีซั่นที่ผ่านมานะครับผลงานเนี่ยดีแล้วก็ win rate เนี่ยจะสังเกตว่าพวกเขามี win rate อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านเกมเยือนนะครับในขณะที่ทางด้านของชัคตาร์โดเนตนั้นมีสถิติ win rate ณเวลานี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นเกมเยือนนะครับส่วน Average Goal ครับถือว่าเยอะพอกันนะครับทางด้านของ Epicenter เนี่ยมี สามจุดหนึ่งศูนย์ เลยนะครับถ้าเป็นเกมในบ้านอย่างเดียว สามจุดสี่ เลยนะฮะส่วน Average Goal ของชัคตาร์โดเนตเนี่ย สองจุดหกเจ็ด นะครับในเกมเยือนนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี ครับการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยนะครับจะสังเกตว่า Epicenter นั้นยังไม่มี สถิติในบ้านนะครับให้เราดูนะเพราะฉะนั้นดูสถิติรวมก็คงจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับ ศูนย์จุดแปดสาม เนี่ยผมว่าอาจจะต้องพิจารณานิดนึงครับผมว่าไปดูในเกมเยือนอ่ะพอได้เพราะว่าช่วงนี้เขาเตะเกมเยือนบ่อยนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับทางด้านของ Epicenter นะครับส่วนชัคตาร์โดเนตเองครับมีสถิติค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยนะครับในเกมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับก็ถือว่าไม่เยอะพอๆกันนะครับจริงๆผมคาดการณ์ว่าชัคตาร์โดเนตจะเยอะนะครับคราวนี้เรามาดูสถิติการทำเข้ากรอบหรือว่าการยิงตรงกรอบกันหน่อยนะครับ คู่นี้ครับการยิงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ นะสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นส่วนผู้มาเยือนอย่างชัคตาร์โดเนตเนี่ยประมาณ ห้าจุดสี่ เหมือนกันนะครับเอเวอเรจก็ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะคู่นี้เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยถ้ามองไปทางด้านของสกอร์สูงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีนะถ้าดูจากสถิตินะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันที่แนวโน้มตลาดกันบ้างดีกว่าครับว่าแนวโน้มตลาดแบบนี้จะโอเคหรือเปล่านะครับ จากสถิติคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมองยากนะครับว่าจะสูงต่ำไหมแต่ถ้าแนวโน้มตลาดเนี่ยมาอยู่ประมาณเนี่ยสูงอยู่ สามจุดสองห้า นะครับแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างไปอิงทางต่ำนิดนึงนะผมว่าอิงทางต่ำนิดนึงก็อาจจะดูแล้วไม่ค่อยน่าสูงเท่าไหร่นะครับคู่นี้นะครับแล้วก็ แต่ average goal มันเยอะนะครับก็ ผมว่ามองสูงต่ำอาจจะไม่ค่อยสวยนักนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของหน้าบอลกันหน่อยนะ โดยที่หน้าบอลวันนี้นะครับในเรื่องของ แนวโน้มตลาดเนี่ยวันนี้เปิดมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็กระแสน้ำเนี่ยให้ชัคตาร์โดเนตชัดเจนนะครับแต่ว่ามีการปรับ ขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับราคาพูเนี่ยให้ชัคตาร์โดเนตชนะแน่นอนนะครับอยู่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นหน้าชนะเนี่ยก็ต้องลุ้นหน้าของชัคตาร์โดเนตอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ทุกท่านครับเราจะไปดูกันว่า หน้าชนะมันมีแน่นะครับแต่คู่นี้จะชนะ ได้ถึงสองประตูไหมหรือสามประตูไหม ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่า จากที่เรามอง Epicenter เล่นเนี่ยนะครับในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันดูไม่ดีก็จริงนะครับแต่ถ้าเอาในฤดูกาลที่แล้วตอนที่เขายังไม่เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยเล่นดีมากๆนะครับ ชัคเตอร์โดเนก ล้าพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าแข่งในยูโรป้ามาสองนัด นะครับแล้วทางด้านของ Epicenter เนี่ยจะฟิตมากกว่านะเพราะว่าเกมอุ่นเครื่องเขาก็ได้เรียกความฟิตนักเตะมาแล้วด้วยนะครับ คู่นี้ครับผมมองวัดใจนะครับ ผมเชื่อนะครับว่า ชัคเตอร์โดเนกเหนือกว่าจริงนะครับแต่ผมดูแนวโน้มตลาดแบบนี้เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขยับหลอกชัดเจนมากเลยนะครับถ้าผมยกตัวอย่างย้อนหลังกลับไปเนี่ยถ้าพวกคุณจำได้นะครับจะมีวันหนึ่งครับที่ผมวิเคราะห์หน้าช่องนี้ เป็นคู่ของลิวสตอมที่พบกับลัวฟอสนะครับวันนั้นลิวสตอมเล่นในบ้านมาในกระแสหรือว่าแนวโน้มตลาดประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วขยับหลอกไปนิดนึงด้วยนะครับผมว่าวันนี้ชัคเตอร์โดเนกเนี่ยมาแนวแนวโน้มตลาดเดียวกันเลยและเขาก็เป็นทีมที่เหนือกว่า Epicenter พอสมควรนะครับแต่ในเรื่องพละกำลังอย่างที่ผมบอกผมสงสัยนิดนึงว่าพละกำลังของชัคเตอร์โดเนกจะพอเพียงพอไหมกับเกมวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมแนะนำทุกท่านครับวัดใจดีกว่าครับไปที่น้องใหม่อย่าง Epicenter ผมฟันธงครับว่าพวกเขานั้นจะแพ้ไม่เกินสองประตูแน่นอนในค่ำคืนนี้นะครับ และไปกันต่อที่คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับขอไปกันที่บอลโปแลนด์นะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามของบอลโปแลนด์กันแล้วนะครับลีเกียวอร์ซอจะเปิดบ้านพบกับอากากาดิเนียนะครับสำหรับคู่นี้ครับเรามาดูผลงานในห้านัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับลีเกียวอร์ซอครับมีผลงานที่ค่อนข้างดูดีนะครับเพราะว่าในห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึงสี่เลยแล้วก็เสมออยู่เกมเดียวในก่อนหน้านี้ครับเล่นยูโรป้าก็เปิดบ้านชนะบานิกออสตาวาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมที่บุกไปเยือนเนี่ยเสมอกับบานิกมานะครับผลงานในลีกเกมล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปถล่มโคโรนาคีเซ่มา สองศูนย์ นะครับในขณะที่ทางฝั่งของอากากาดิเนียนะครับเปิดลีกมายังไม่ชนะใครนะครับแล้วก็ถ้านับห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่สองนัดในเกมอุ่นเครื่องนะครับหลังจากนั้นไม่ชนะใครเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเสมอกับราโดเมียลาดอมไปศูนย์เอ่อหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับสถิติคู่นี้กันหน่อยครับการเจอกันมาเนี่ยส่วนมากแล้วเป็นลีเกียวอร์ซอนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยที่พวกเขาชนะได้สามครั้งหลังสุดที่เจอกันนะครับย้อนหลังกลับไปเจอกันล่าสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ นะครับวันนั้นลีเกียเล่นในบ้านถล่มอากากาดิเนียไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมจะต้องไปดูในเรื่องของสถิติกันหน่อยนะครับวันนี้สำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของลีเกียวอร์ซอนั้นมี win rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเป็นเกมในบ้านนะครับในขณะที่อากากาดิเนียนั้นมีสถิติในเกมเยือนอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับสำหรับ win rate นะครับในขณะที่ทางฝั่งของ เอ วี จี หรือว่า Average Goal กันบ้างครับทางด้านของลีเกียวอร์ซอนั้น สองจุดสองห้า ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับในขณะที่อากาอาดิกาดิเนียเนี่ยดูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกมเยือนเนี่ยเท่าๆกันเลยนะ สองจุดสองศูนย์ นะครับ ส่วนค่า เอ็กซ์ จี นะครับหรือว่าการสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะครับเอ่อลีเกียวอร์ซอทำได้ดีนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ในบ้านนะฮะในขณะที่อากากาดิเนียเนี่ยมีแค่ หนึ่งจุดหกหก ก็ถือว่าไม่ต่างกันเยอะนะครับคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับถ้าเอาตามสถิตินะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการทำเข้ากรอบหน่อยดีกว่านะครับเรามาได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับลีเกียวอร์ซอนะครับเจ้าถิ่น สี่จุดสอง เท่านั้นนะครับส่วนอากากาดิเนียเนี่ยเยอะกว่านะครับอยู่ที่ ห้าจุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็เอเวอเรจอยู่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะฮะก็จะสังเกตว่าถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยลีเกียวอร์ซอไม่ใช่ทีมที่ทำประตูได้เยอะนะครับถ้าเอาในก่อนหน้านี้นะครับจะสังเกตว่าย้อนหลังกลับไปเนี่ยลีเกียมักจะชนะคู่แข่งอยู่แค่เฉือนๆเท่านั้นนะครับหนึ่งลูกสองลูกอะไรเงี้ยครับจะไม่ค่อยไปถึงสามเท่าไหร่นักนะครับถ้านับดูตั้งแต่ช่วงเอ่อเปิดลีกมาแล้วก็เกมยูโรป้าอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ค่อยชนะคู่แข่งได้เยอะมากนะครับก็ถือว่ามีเกมรับที่เหนียวแน่นแต่ว่าเกมรุกก็ถือว่าชัวร์อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับคราวนี้เราจะไปดูกันที่แนวโน้มตลาดของคู่นี้กันหน่อยละกันนะครับ สำหรับแนวโน้มตลาดคู่นี้นะครับวันนี้ลีเกียวอร์ซอเหนือกว่าอยู่หนึ่งเมล็ดนะครับประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ ลีเกียวอร์ซอนั้นน่าจะต้องชนะถึงสองประตูเราถึงจะเฮกันนะครับแต่ถามว่าคู่นี้เนี่ย พอเรามองไปถึง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยผมว่าก็ถือว่าแรงไปนิดนึงกับทีมที่มีค่า เอ็กซ์ จี ที่ไม่เยอะมากอย่างลีเกียนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เพิ่งไปเตะในรายการยูโรป้ามาด้วยนะครับแต่คราวนี้ผมดูราคาพูเนี่ยครับราคาพูวันนี้ก็ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ทางลีเกียนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด นะคือโอกาสชนะเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสเสมอก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับ สี่จุดสี่เจ็ด ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของเอ่อแนวโน้มตลาดประมาณนี้ผมว่ามันก็ต้องประมาณนี้นะครับคราวนี้เราไปดูที่สูงต่ำครับ สูงต่ำเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่ามันดูเหมือนจะไม่ค่อยดีใช่ไหมครับเก้าสิบแปดกับเก้าสิบนะไม่ว่าจะเป็นทางสูงหรือต่ำนะครับเปิดมาสามลูก ผมว่าลีเกียจะชนะได้ถึงสามลูกนะเอ่อไม่ใช่ดิจะสกอร์รวมได้ถึงสามลูกนะครับแต่ว่ามันจะเกินสามไหมเนี่ยผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะนะเพราะว่าอย่างที่เราดูค่า เอ็กซ์ จี มาแล้วก็ average goal ไม่เยอะทั้งคู่นะครับไม่เยอะทั้งคู่แล้วสถิติเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยจากการเจออากากาดิเนียมาเนี่ยนะครับส่วนมากมันจะสูงบ่อยไงผมก็เลยมองว่ามันมีโอกาสถึงสามลูกนะครับแต่ผมไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะทำได้เกินสามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคู่นี้ถ้าใครจะมองสูงเนี่ยสัก สองจุดเจ็ดห้า ผมว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ คราวนี้หน้าบอลกันบ้างครับวันนี้ผมคงไม่มองสูงต่ำนะคู่นี้ผมจะมองหน้าบอลนะครับ ผมมองว่าวันนี้ลีเกียวอร์ซอเล่นในบ้านตัวเอง ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ แต่พอผมกดเข้าไปดูในกระแสของแต่ละสำนักเนี่ยหรือว่าแนวโน้มตลาดของแต่ละตลาดเนี่ย นะครับ ต้องบอกว่าเป็นแนวโน้มที่ดูแล้วมีการขยับหลอกชัดเจนมากๆนะครับ เพราะว่าลีเกียนั้นเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเป็นทีมดังของโปแลนด์ แล้วเจออากากาดิเนียที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผลงานไม่ดีนะครับ พอผลงานไม่ดีแล้วเนี่ยการเจอกับลีเกียแล้วลีเกียมีการเปิดมาที่ไม่ได้ดีมาก แล้วมีการขยับ หลอกแบบนี้ผมว่าเป็นการขยับหลอกชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับผมมองว่าลีเกียวอร์ซอนั้นจะชนะไม่ขาดในค่ำคืนนี้นะครับ เชื่อนะครับว่าชนะแน่นะครับ แต่โอกาสจะชนะไปถึงสองประตูเนี่ยผมไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงครับ อากากาดิเนียจะไม่แพ้เกินหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดแล้วนะครับสามคู่ที่ผมคัดมาให้แบบแนวโน้มชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิติ เอ็กซ์ จี หรือว่าแนวโน้มตลาดนะครับ ใครที่อยากได้ตัวเน้นหรือว่าตัวแม่นมั่นใจของผมแบบสุดๆเลย หรือว่าอยากจะมาตามบินผมเองอะไรเงี้ยนะครับ ก็แอดเข้ากลุ่มลับของผมได้นะครับ จะมีแจกให้ทุกวันนะครับ พร้อมแนวทางสดก่อนเตะเลยนะครับ ลิงก์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีหน้ารูปที่รูปที่ผมแปะไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมี แอท เอฟ เอ็น จี ห้าสิบหก อยู่ด้านล่างขวานะครับ ก็เพิ่มเพื่อนแล้วตามเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะ เอ่อ เป็นสมาชิก ของผมแบบ ไม่ต้องแอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทัก inbox มาได้นะ หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็จะคัดบอลแบบนี้ดีๆแบบนี้มาให้ทุกวันแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ด ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หรือว่าเกียร์ฟันธงนั่นเองครับ ก็จะมาฟันธงให้อีกวันพรุ่งนี้แล้วกัน สวัสดีครับ